นี่
พาพุทธคนลอย
มาประมาณคนเลยนี่แหละประมาณนี่ <laughs> บ้านตอดนี่
นี่ชื่อปลาดุกพันนั่นแหละ
มันนี่หันเอา
มาหอย
แต่ว่าเขามาชุมเยือนพานกระปูนี่ก็ได้
เฮ้เพิ่นได้ปลาดุกเพิ่นนั่น ได้ปลาดุกอยู่คำแคนปลาดุกคอบิด ได้ไปตำฮีทยังไง ตำฮีทไปบ่เป็น คอบิดแรงแงมาทุนได้ตัวหนึ่ง จงให้คอยชื่อปลาดุกเออพันปลาดุกเนี่ยโอ้
โอ้พอแล้วเนาะมาปลาดุกนี่โหอะไรไหนปลาดุกนี่
อยากได้พันปลาดุก
ตามพินอยู่หัวปินนี่ยังมา
คอบิดมาดิ โอ้เฉพาะจึงได้ซื้อพันปลาดุกเออเพิ่นอยากได้เองเพิ่นได้
โอ้อืม อ๋อกำลังซอยอยู่เนาะ เอ้า โอ้สดสดหอนๆก็ได้
ใช่
เออกำลังดีไซน์ข่าวบาลีก็ได้เอ้า ป้าดเถอะ กินซันนะ กินซันอ่ะกราบสวัสดีทุกคน วันนี้เราจะไปหานายพรานกระปูทุกคนเลย นายพรานกระปูมาอีกแล้วทุกคนเลย เอามันหมูป่านะเอา ตามนั้นกันทุกคนว่า เข้ามันภายในเขาก็ยังบ่หูนะ เอา พอเลยไปเอาเลยเดินทางก็ได้ โอ้ช่วงนี้กับฝนตกนะทุกคนนะ โอ้ อะไรก็ยังมาอีกเลยนะ เราจะไปหาพานกระปูทุกคนเลยเนี่ย พานเก่าและพานกระลุกก็อยู่หันเลยพานตอกก็อยู่หันเลยเอา เน้นพานกระปูโทรมานะ พานพานใหญ่มาหาในพานใหญ่ เอาสิไปทุกคนเลย ว่าพันปลายพัฒนากันยังตั้งเห็นเลย แท็กมอไซค์เลย เอาไปก่อนเลย ไป รอเดินทางไปก่อนเลย อ่าฝนตกอะไรทุกคนเอ้ย ที่เพิ่งมุนทางเลยทุกคนเอ้ย นี่ อ๋อ เอาไปหาพานกระปูทุกคน ว่าฝนตกลัดทางเลยนี่ อ๋อเอาจะได้กันลุยเลยทุกคนเลย เพราะว่าทีมงานเขาการพันเก่าและพันกระลุก พันต่อกับสายอยู่หันนะ เออพันกระปูกับตัวว่าน้ำน้ำน้ำฟ้านะ อ่ะมาเลยสไปเดอร์ทุกคนเลย โอ้ ว้าคนเลย ฝนตกรถทางทุกคนเลย นี่ ถือว่าเฮาบ่ฮอดป่ายเว บ้านน้องขี้ตมนะทุกคน นี่ อ๋อ โอ้รถหลายทุกคนนะ นี่แหละทางเวทุกคนนะ ไปไปขับบ้านไปเลยทุกคนเลย นี่โอ้ฝนตกทุกคนเอ้ย ฝนแตกไล่ฝนก็ได้ โอ้ นี่ทางก็ได้ เอาแล้วทุกคนเลย จะมาเป็นจังซี่เนาะวันนี้ นะ นี่ยัง โอ้ย โซ่รถกระตกเลยทุกคนเอ้ย ว้าจะมาสวยแต่เนาะมาสวยบ่ อันเอื้อนพานกับปูนี่ โอ้ใจพาทุกคนเลย เอ้า ว้า โซ่ย่านบ่นี่ เอ้า จะไปต่อจ้ะ โอ้สวยเลยทุกคนเลย ว่าจะไปเฮือนบ้านพานกับปูนะ แต่ว่าโซ่รถกับมันกะโต๊ะเลยเลยนี่โอ้โซ่มันย่านทุกคนเลย มาที่ไสล่ะ
ซื้อมา
ป้านนี่บ่เจ้าก็เจ้าบ่สื่อได้โอ้จะมาบ่ได้จิ
มาหลายมื้อแล้ว
หลายมื้อเลยมาอยู่เลยจะได้
บ่หนามาก
มาจอบลูกจอบเต้าซื่อโอ้ โอ้โอ้ไปซื้อหยัง ซื้อมาม่า โอ
เพื่อลูกที่เขามา
้บ่าวทองทุกคนเลยไอ้ทองนี่เฮาก็จะมาเจอกันบ่พอกันเทิงกันนะ โอ้เอาโอเคโอเคไปไป โอ้ น่าสาวทุกคนนะ ใช้ใช้บอลี่
อยู่ไหนอยู่ไหน
เพื่อจะได้นอน โอ้ เป็นพ่อแม่ยังหนุ่มนะทุกคนนะ <laughs> พ่อแม่บอลี่ยังหนุ่มยังหน่อยนะบอมเลยยังเป็นสาวอยู่ <laughs> เขาก็จะมาจะมาจือน้องนุ่งตัวเองกับบอมเลย <laughs> โอ้จากลาตัวเลย
กำลังมาแต่นั่นอะไรมัน
บอก
หนาวขึ้นมา
โอ
หากระซับเกี่ยวยังว่าบ่ค่อยกะ
้ เออเออ
นั่นแหละ
ไม่ได้หาไม่ได้ไปหาวัดพระกับปู่บ่บอลี่
อยู่ไหนคุณ
เออเบิ้งเบิ้งโอ้นี่ทุกคนเลย <laughs> โอ
นอน้
ยเออ
มาแต่ย่อเข่าเขาปวดกิ้ง
บ่โอ้เปิดกิ้ง
เออ
มาติด
คนเข่าสองสามล้าน
มาติดย่องกระสอบข่าวทุกคนเลยเปิดกิ้งในกันเลยพักผ่อนนิดหน่อยเอ้า
หากันได้พักผ่อนกันเลย
ถือว่าเขาจะไปหาพระกับปู่นกันกันที่
ไปไป
เออโอเคโอเคเอาไปเดี๋ยวเอาไปเฮือนเบาลี่ทุกคนนะญาตินี่นะ พ่อแม่ก็ยังหนุ่มอยู่นะทุกคนเบาลี่ก็ได้ เอ้าบ่ได้เดินทางทุกคน เขาจะไปฮอดเฮือนนภัสกับปู่นะเอ้า เอาเลย โอ้ โอ้ฝนตกอ่ะทุกคนเลยหรือว่าเขามาฮอดเฮือนนภัสกับปู่ทุกคนเลย นี่ อ๋อโถ นี่แหละเฮือนซานนภัสกับปู่ทุกคน อืม อ๋อถูนี่ทุกคนเลยเฮือนนภัสกับปู่นะนี่นะ นี่ฮะ บ่เลยเขาสิย่างเข้าไปคนเลย โอ้ถึงไง มาฮอดเฮือนนภัสกับปู่ทุกคนเลย นี่แล้วโอ้บอกกล้องก็อยู่นี่แหละนี่แล้วโอ้สวัสดีบอกกล้องโอ้ ขนาด อ้าวอันนี้เบายังเลยนี่ มาอ้าวจะได้เพลงโอ้ยอันนี้ อันนี้พันเก่าหรือพันหน่อย
อ้าวสบายดีสบายดี
พันเก่าอ่าสวัสดีอ้าวสวัสดี โอ้หรือพันเก่ามาหอดก่อนเลยอันนี้พันต่อมันนี่ป้า มาพากระปูโอ้จับมือ
โอ้มา
โอ้ขักขักขักโอ้ทีมงานนี่
มาสบายดีสบายดี
โอ้ทีมงานทุกคนเลย
อ่านั่ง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 
ป้าตัว
ฮอดใจเลย
มาปุ๊บก็เยาะปั๊บแล้วเนาะมอมแล้วเนาะโอ้เฮ็ด
ฮอดคอยเลยไร
เตรียมฐานเลย
เฮ็ดไว้เรียบร้อยเลยป่ะโอ
เบากล้องเตรียม้ฐานเลย
ย โอ้คักคักคักสุดเลย
ส่งให้เลย
นี่
ส่งทางหลัง
ฮะ
เอา
ตรงข้างหลังข้างเออแม่
ทางหลังกล้องโอ้ย
โอ้กระทั่งหลังกล้องเด้อได้ไหมเนี่ย
อาจารย์มาสิมาบ่อาจารย์
จังหวะเด้ออาจารย์ยังบ่นั่น
ไว้ทางหลังกล้อง
โอ้ทุกคนเลย โอ้
มือมือเนี่ยครับแล้วนี่
ครับ ตามที่เกมทุกคนเลยโอ้ขนาดเด้อเดี๋ยว
มานะมานั่ง
นี่เบาลีทุกคนเลย
มาก็จะไปนี่กัน
ฮานาโอ้ยก็ท่านนี่ลืม
โอเคพี่
โอ้
เนาะ
มาโอ้จื้อกันขนาดเนาะ
โอ
ว่าแต่พอกันจื้อขนาดเนาะ
้
จื้อจื้อขนาด
พ่อไหน
โอ
กับลุงเพิ่นหั่น
ปรับตัว้ไหน ทีมงานเฮฮา
ไงงานเนาะคือเก่าคือเก่าเอ้า
คือเก่าคือเก่า คือเก่าคือเก่า ว่าแล้วกันเลยนี่
มามามา
นี่
ว่าไม่ได้พันร้อย
ผู้มานแถว
นภาตอดนภา
พันตูดพันตอด
นี่พานตู้พานตอดนี่แหละ
ตอด เออพอตูดพอตอด
เห็นเขาสนใจว่าพานตู้พานตอดมันไผ บางคนก็สิบ่เห็นเนาะบ่จักหรือว่าไผแท้
เนาะ ไปแท้
นี่ตัวจริงทุกคนเลย
ตัวจริงเสียงจริงเนาะฮ่าฮ่าสบายจริงจริง
ตัวจริงตัวจริง
เฮ็ดเองแล้วเนาะ
โอ้บอลีพุทธนัทไอ้ตัวเดียวนั้นจับเองเลยได้
เดี๋ยวกระดอกเอ้ย ไปจำนี่เด้อ
บองนายมักเตะกับเพิ่นและไผ่
นี่
แน่นอนเนาะบอง
เราเบิด
มาไปดู
นายมักเตะ
เราเบิดกินน้ำแต่ต่อเลยเห็นไหม
ว่า หัวหน้าใหญ่ไปช่าง
เราเบิดยามมักเตะต่อ
ใช้ละบอกกอง
หัวหน้าใหญ่ไปช่างว่าจะได้ตั้งตั้งตูน
มาตี มามามา มานั่งปีตี
ว่าเพิ่น
มีโอกาสได้เผากันว่า ขึ้นก็ขึ้นไว้ได้ ลูกหลานจะขึ้นพุ่นได้บ้านเมื่อเนื้อได้เด้อ
อ้อมเลย
กันว่ามีโอกาสจะขึ้นไปร่วมงานน้ำอยู่ดอกแต่บอกไปหน่อย
พ่อแล้วบ่เพียน
เออแกอะไรได้นี่
วันอาทิตย์
นี่ทุกคนเลย
ดอกไม้ก็ติดตามด้วยดอกไม้
เราแห้งๆเลยที่
ทำติเกตทุกคนเลย
โอ้ ย
เบิ่งนี่ดิ
ติดตามตามดอกไม้บ่
พี่
ตามมาใส่แท้ในพระปรุก
เขารู้บ่
โอ้
รอบนี้หัน
แน่นอนหรือบ่
โห
บริเทพใส่พลหินจักโอ
ก็ย้อนนี่ละรถอ่ะแท้ใส่จะที่ซอ
บ่เอาบ่เฮาดู เฮาเบิ่งใน
เข้าแตก
เออ
ในคลิปของเฮา
เออว่าไอ้นี่มื้อนี้พ่อเหยาก็มาเอา
เฮ็ดปรุกอยู่ครับแค่นี้
สี่สิบสอบเพิ่นว่า
มันบ่ออกเลย
เพิ่นว่าเพิ่นแก่
บ่บ่บ่รถต้นนะแกเขาสี่สิบสอบบ่อ้าวต้อง
เขาเจ้าที่สิบสอบได้บ่ เอ้า
เพิ่นสิว่าไว้ได้บัดนี้
เว่าเบิ่งในใน ในในยูทูบ
ข้อยว่าข้อยยอมนะรถข้อยก็เคยแก่
เอา
บ่สี่สิบได้
มันมีมันบ่มีหมองใส่ดอก
เขาอ่ะ เฮ้เอาราคาเขาถ่ายไว้เพิ่นน่ะ
โอ้ มาดิ เอาเขามาให้เนาะ
เขาสี่สิบสิบหก
นี่ใช่เขา
ต้องห่วงเขาเนาะอืมนี่แหละ
มาดิ
เขาเนี่ยเหนียวแน่เลยเขาเขามาเลยคนเลย
สิบชอบไม่ถึงครึ่งต่อครึ่ง บ่สี่สิบจะไป
บ่ได้
มันอยู่ในสี่สิบชอบ
บ่ได้ บ่ได้ใช้
เอา
อันนั้นคือสิอิ่มหมด
เต็มเนาะ
เออ
แล้วเนาะ
อืม
เขาไม่เรียกครึ่งหนึ่งโมเมนต์ว่าสี่สิบชอบ
การนั่นคือทีมเบิดเลยคนเฮาเลยมาน้ำลังเนี่ย
เรามาอีกแล
กับเบ้าลี่เนี่ย
ว
เออเขาแค่เขาบอก
โอ้มา
เขายังมันก็เลยอยู่ในรถไฟนี่เนี่ยโมมัดปาก
โอ้คน อืม
บ่
จุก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 
เขาอยากรถเจ้าไป
บัดมันเฮียนะหันเลย
เขาอยากรถเจ้าไปใส่บ่ได้หลายเขาเลยเฮ็ดจังซั่นเอา
ไปบอกเขา เออพวกมัดพอเราสิพวกมัด
แล้วยันรถบ่ได้ใช้หลายก็ได้เพิ่มบอกจักหน่อย
อืมเรื่องจริง
คือของโตจะได้คือดีเพิ่มแต่
นี่พันเก่าเลย
ไปวะสิไปมัดเข่าเครื่องชอบกับมัดรถพ่นมัน
เขาแต่นางมันมันก็ยังกด
พาไปดู
หาเลือกเอาแต่ตัวเต็มคนไหน
บอกไม่เฮียอะไร ไม่เฮียอะไรเนี่ย
บางกองอยู่นอกเลย มาดิ พานปลาดุก พานตอดคนนี้
โอ้ย
นี่นี่
ผ่าน
นี่เนี่ย
พันตอดพันตอด
ปลาดุกคนรอ
ผู้สังหารนะคน
ตัวจริงเสียงจริงเลยพันตอดเลยฮ่าฮ่า
หมออาหารเนี่ย มือสังหารเหรอ
โอ้มันสังหารเนี่ย
จะได้คุณเด้อทางเวียงคุณเด้ออยู่ดีไม่ให้เด้อว่าแกเอ้ยว่าเลย
โอ้
ฝากชีดไปเด้อพอทำทั้งคุณเด้อพอทำเด้อฝากชีดปุ๊บไปให้อยู่
สังหารแลนน้ำก้นรถพลมือผ่านปลาดุกอ่ะ
โอ้
แน่นอนกันแลนน้ำก้นรถพล
จะหาไม่จะข้อน่ะสิที่แล้ว
ไปคนละปนเลยเยอะมันบอก
โอ้ยบ่มีพลาด
โม่ไม่บาเลย
บอกว่าจะกินหัวกินหัวตู้
ประกาศจะหันป้องบอกมันปั้นลำพังรู้ช่องที่จิ้นผมบอกขนาดนี่คอยบอก
แล้วก็ พากันได้รับคนรถพ้นรถเอ้ ถอนก็ไม่อยากพูด
เป็ดเป็นเป็นพวงเป็ดมันบอก
เป็ดก็ไม่อยากถอน
โอ้ย
อืม
มันตอนแรกเขาก็นั่งใส่มุดจะร่างแตก
ขนาดเนาะ
มันต้องเขากับงานท่านนะนะ
เสียงหน่อย
ในฟาดตัวนั้นบอในฟาด
เรียบ
ครับ
เจ้าแม่นปะเทาพันลอยบ่
อืมพอเท่าพอละ
ก็เท่าแหละ
พอลอย
อืม
อืมมันจะคือผู้มันให้มูสุกขึ้น
ไอ้ อันนี้จะก้อนเอาล้านคอย
ให้มูโยขึ้นมันบอก
คือเว่าแล้วปะเฒ่ากับปะเฒ่าเก่าเราก็เว้าอยู่มื้อนั้นบ่ได้อยู่นำร้านเพิ่นดอกซุมื้อนี่ ก็เอิ้นเชี่ยวก็ได้สิเป็นหยัง
โอ้ มันไปพันลอยให้สุกขึ้นยูขึ้นบนหอดทับมาให้มันบอก
แม่น
โอ
มัน้ผู้ห้องไม่ได้บ่ไป
โอ้พันป้ายมันบอกอาจารย์ป้ายมัน
พันป้ายกู้เสลางนอนเป
โอ
เขาว่าเชี่ยวเพิ่นกะ
้ เจ้าเลย เจ้าเลยใช้ชื่อว่าพานสบายมันบ่ถึก
เขาว่าเชี่ยวเพิ่นกะ
เออ
เมาเหล้ากะเอายากะ ยกขี้ข้วยใส่ปากหมู นี่ได้เสียวเพิ่น เห็นเลยนะภาพเจ้ายกขี้ข้วยใส่ปาก ลอย
เอาแล้วกันมือซื้อมาให้เนาะ
เห็นแล้ว
แต่เจ้าคนบ่สบายมันต้องเลี้ยวมาตะพี่เนาะ คน
ก็จะไปจะปิดเนี่ย
อันนั้นเป็นโรคเป็น
โอ้เนาะ เขาว่าบ่ดีพานปลาดุกนี่แหละมักยอก
เออมือเดียวแล้วมือมือนั่นแหละมือเพิ่นตัดสินใจหยอก
เป็นตัวช่วยเลยเพื่อนเนาะ
เออเพิ่นจะพานลอยพานลอยก็สิบ่กลายพานกระปูบ่นี่
เออ ว่าพันลอยสิเป็นน้องเคยพันกระปูแล้วมื้อนี้
โอ
ว้าว
บ่มาไกลเล้ยไปแต่
โอ
เออ
ทางพุ่น
้คนเป็นคนขี้อายช่ำ
ตา เพราะว่าบ่ดีผู้นี้แหล้วก็บอก
เออ
มักหยอกนี่ บัดนี้พานลอยสิบ่ไก่เด้อบัดนี้
ก็แม่น
สิบ่ไก่พานกระปูเด้อบัดนี้
แม่นแล้วกันบ่เมา
แม่นแล้วเว้ย
เออ
คนเป็นคนขี้อายเนาะ
คันเมา โอ้ก็ก็แค่อายจังนี้
คน คนลอยต้องคนลอยต้องเชื่อกัน
เออ โอ
ต้องยอกกัน้แน่
โอ้ได้เลย
ชุดมัน
เธอที่บ้านยังกับพันลอยเนี่ยบอกก็บ่ยอมไก่เลยทุกคนเลย
บ่ยอมแล้ว
ได้เขาว่านี่
ทิมมาพันกระปูพุ่นแหละ
เออไปบ้านเพิ่นแหละ น่าที่นโม จีบใช้ก็บ่จีบบ่จีบน้องสาวนะพันกับปู
เวียนอยู่หั่นแหละ
แล้วก็ว่าเขาบ่เคยสิกี่ใส่มื้อนึงมาแกล้งนะ โอ้ยปานนั้นบ่หยอกใส่
ทีมงานเดียวกันเนาะทีมงานเดียวกันเนาะตายแล้วเนี่ย
ผู้หยอกก็ได้โอ้ ยก็เบิ่งคลิปก็เว้าตายพวกนี้แนวนั้นก็เว้า
ได้ก็ว่า
ไปจะเอาไปมาพวกหันมาเนาะ
แล้วก็ว่าบ่นะเฮาบ่เคยสิกี่ใส่มื้อนึงมาแกล้งนะ
โอ้ใส่ละ
หมอก็ว่าอยู่เนาะโอ้ย
ก็มันจะไปนะฮะนั่นเกิบหวยเอาเมื่อกับบ่เมื่อ
ตัวตัวน่ะพานใหญ่เด้ประมาณที่บ้านเลยพานใหญ่ ไปพ้นเขาใส่เจ้าได้ผมบอก
เอ อ
ตัวแล้วตัวอีกโอ้เพราะตัวพอทำนาน
ตัวเบิด
นี่ตัวเลย ทางในพันป่ากับมัน
เออ
แม่
ลูกคนก็มักยอกแน่นะ
อะไรวะ นี
อ่าสวัส่ดีสวัสดี
โอ้ยมักยอกขนาดนี้กันพันลอยนี่เพิ่นนี่
กำลังมาฮอดกำลัง
เมื่อนั้นก็ตัวให้ขึ้นกก
เออกำลัง
มาฮอด
กระถินอีก
มาฮอดลำลังทุกคนเลย
กำลังมาฮอดโอ้ยบุมาทางพี่ย่านพี่หลอกว่าพี่
นี่ โอ้ยจะเป็น
นั่งซ้อนท้ายเนี่ยตายโลดก็ว่า
ไอ้บ้าจะพี่หลอกด้วยจะหลอกผี
โอ้ยจักบุกี่ตอกี่ต้มแบบโอ้เกลือถ่ายเกลื้อเนื้อก็ว่าอุ้ย
จัน โอ เพื่อนฮอดนี่เฮือนในพานกับปูกับพ่อแห้งเนาะบ่แล้ว
เดี๋ยวขนาด
มาก็ต้อนรับฝนตก
เจียวขนาด
มันไปพา
นะพี่น้องเอ้ย
ไปพาไปพาพี่ภาษาค่ะโอ้แนวแล้วนะ
เออ
มาดันมายามแรงนะแล้วรถน้ำมันเบิดในโค
พี่หลอกเขา
เออ
พิภาษาโหลด
เอ
บอลดินสายอ่ะ
อยากใด
ว่าพี่น้องเขานี่
กันตอนนั้นเลยว่าตาย
เฮา
เขาก็นอน
ใจน้ำมันสาวกว่า
เฮากระบืนมาแต่
ขึ้น
ลูกแลนเลยนะ
พุ่นกับโซรถตอกกระตกพุทธพืชหันโอ้ย
มองไปส่งใจเลย เห็นบ่
โซรถมันยากมันยังกันแหละ
เห็นว่ามันว่าไอ้
ฮะ
มันเห็น
อ๋อไปส่งแม่ชุกกันเลย
มันหกสิบหกสิบ
เออะไร
มองส่งแม่ชุกกันเลยเขาจะว่า
เอว่าได้หมูประมาณร้อยกว่าโล
เขาจะว่า
โอ้ว่ามันต้องใหญ่จังชี่เลยว่า
ยังว่าเว้ย
เนาะ
อะไรนะก็
เมื่อรถใส่มันหาแบบไปหรอก
เน้น เน้นในพานกับปูว่าได้มัน
ตัวจริง
หลายโลเติบเนาะแต่เราก็โลบ่จะได้
ร้อยกว่าโล
โอ้ก็สิมาเนาะ
ว้ายก็หมูใหญ่นี่หรือหมูน้อยประมาณ
โปรดดิ
แล้วกันแล้ว
ว่าครับว่าฉะนั้นมัวว่าเด้
โมมาเนาะจะโมมาอีก
เบาใหญ่ๆเลยแต่มัวว่า
ขันมาขันมาว่าต้นน้อยๆอาจารย์โมมาไอ้นะ
ที่ผู้นี้หันสิบโลกับมานี่
เออ เออพอดีบอกว่าสิบโลก็มาพอดีหัน
โลกับมา
บ่บ่ว่าหกสิบปลายหกสิบห้า
เออ เออ
นั่นว่า
บ่
เลิกมาได้เลยเจ้าชีวานะ
หกสิบห้าเต็มปากอยู่จังร้อย
โอ้
เออเฮโมเฮโมบุบุ
ไป ไปประมาณสามล้านโอ้คำคำ
มูเจียหัน
เออ
มูฮัมหมัด
รีพ้นพยุก็มาเลย
แต่มูทับตา น่าจืดไปจัง
เออ
พยายามพัฒนาพลชนะลุงดาว
พ้นแรกก็ได้ยินเสียงพ้นละพ้นเลยได้
โอ้
ทาง
เฮ้ฮะ
ทางทางนี้ทางนี้มักทางนี้ย่างทางนี้หนึ่งเขา
บ่น้องบริการขนาดเนาะบ่แล้ว โอ้กำลังยามทุกคนเด้อ สินชั้นนี่เนาะโอ้บ่ดีกำลังนึ่งเขานี่นะ เอาเอาเอา โอ
ตอนนี้อ่อนๆเลยนะทุกคน
้ เออตอนนี้ถึงห้องเลย
ตอนนี้อ่อนๆเลยบัดนี้บรร้ยากาศก็ได้แน่จังหน่อย
โอ อืม
ฝนตก
ผลกับพ่อผลตัวเลยเท่านี้ฮะ โอ้จังล่านี่วะฮะมากองกำลังปีนทุกคนเลยนี่ย่างอยู่ อ่าสินสัน มากองบอล นี่ก็ยังนึ่งเขากำลังนึ่งเขาเอ้า เอาใจเย็นทุกคนเลย อาจจะได้แก้มจะหน่อย แต่ว่าหาแก้มเลยทุกคนถึงหนึ่งหัน อืม ยังสินสันอีกแต่ว่าน้องชายป่ายคนชนะกำลังมาห่อทุกคนเลย
เขาใส่แต่มือเคย
แม่กระเบื้องนี่ได้ไหมแม่กระเบื้องนี่ได้
เนี่ยใจคิดว่า
หอดไปเลยแต่แม่กระหอด
ใช่ป่ะ
โอ้ย
เอาหนาไปที่ถ่าย
นะขอเปิดไพ่ซื้อจะมันบ่แจ้
เห็ดคือเก่าเห็ดคือเก่าแล้วฮะ ยิกคิ้วครั้งเดียวฮะเอาเบิ่งโอ้โห โอ้บ่ได้บ่ได้ขึ้นบนช่องคางเขาเบิ่งคักและคิ้วดิ
คิวมันคืนสามครั้งสามครั้งมันบ่คือ
บางยะบางบางเว้นเว้นนี่คือจะขึ้นครั้งเดียวยิก
ยังธรรมชาติ
อ๋อกำลังซอยอยู่เนาะ เอ้า โอ้สดๆหอมๆกันเลย
กำลังใส่เขา
เออกำลังใส่ข่าวบาลีกันนะเอ้า ป้าเถอะ
กินซันเนาะ
กินซันมันเนาะ ซอยคำตตีเลยวะซอยคำหน่อยๆเนาะ อืมนี่
ซอยคำหน่อยๆแต่ยุบทีทีเอา
ยุบทีทีก็ได้เนาะเออ นี่ทุกคนนะ อ๋อ อืม มาก่อนทุกคนนะ แต่ว่าห้องก็บ่ค่อยได้พอกันช่วงนี้ทุกคนนะเพราะว่าข้าเกี่ยวข้าวแก่น้ำนะ แล้วเขาแนะนำอาจจะได้พอกันอีกคนหนึ่งนะ เนี่ยบอลี่บอกกองนี่นะ
สิได้
เออ
พอกันทีทีเนี่ยจังหน่อย
เอออาจจะได้พอกันทีทีอีกทีหนึ่ง โอ้ทีมงานนี่ทีมงานเฮฮาเลยคนนะ โอ้ยบางกองขนาดเด้อ บอลี่กันหนึ่งข่าวเลยทุกคนนะ เอาสุกเรียบร้อยแต่ว่า
จะหน่อยจะหน่อยใส่
จะนอนจะนอนเนาะเอาโอเคโอเคได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยว อืม ปาด
อยู่นี่ก็ยังนึ่งเขา
ใช่ด้วย
เดี๋ยวว่าปลาเขาอะไรมาเลยเนาะ
อยู่พวกนี้กินแต่กาแฟเห็นลงมาบ้าน
โอ้ยเอา
นี่นี่เสือดำคันคันคุณมาในต้องหนึ่ง
เอาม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 า
เจียว เจียวมาลำลัง
โอ้เจียวทาเจียวอยู่เนาะอืม
นี่ขอบใจหัวหน้าเพิ่นมาก โอ้ในพานจันเพิ่นพานตอดเพิ่น
พันเก่าพันเก่าเพิ่นว่า
อ๋อถูกโอ้
ยังสมัยลายแท้
มาเถอะ
เจ้าคณะเราก็ข่อยนี่เนาะ
พันเก่าพันกระปูเลย
มามามาทุกคนมา
บาลี
พันเก่า
พานปลาดุก
พันตอดมาติ
พานตอด
พันตอดพันตอด
นั่นแหละ
บ่ได้ไปพูด
ปลาโภชนา
กับข่อย
มาทุกคนมา เอ้าเอาก็คักก่อน พอได้กินแต่ชั้นนี่แหละเฮานี่พอได้กินแต่อันนั้นหัวแกมหัวเดียวชั้นนี่แหละ
จอกนี่
ไปหมู่ เอ้า เพราะว่าเรานานจะไปกันทำกันทุกคน อืม
มันชอบว่ามันเนี่ยมากินนั่น
สัญญาบ่
จะพูดเลย
กินจัน กินจันนี่ฮะกินยากเด้
กินมา
เนี่ยเออ
อยากเอาข้าวข้าวโค้งเนี่ยเนาะโตแดงๆนี่มันต้องใช้ไผ่
เนาะ ตอนนั้นแหละครับ
เจียวเชือกย่างเขาเนาะ
อืม
ทีนึงแล้วป่ะ เดี๋ยวเพียมันเบาเด้หมูนี่
คนจะโต
เพียไอแดงใครเนี่ย
โอ้ยเจ้าตกแล้วมันอยากตกให้มันตกเข่าก็อยู่ใน
พันลอยเจ้าเพียเนาะ
จะไปอุกน้ำโพน
ถ้าเสนอพอดี ย่อเลยยกมาเลย เอาไปดู จานนี่มันเปียงกันยังเปียงเรานาไปแล้ว
เอ้ย
บ่ได้ตาย
โคตรพันปลาดุกนี่ เฮียซ่าเฮียซ่าอยู่
กินน้ำหดน้ำ
เชื่อมัน
คนลอยคนลอย
นะบ่
เอาแล้ว
เอาปลาดุกคนลอย
เออ
หดดีรอเนี่ยจนนั่งบ่ได้
ก็นั่งบ่ได้
เนาะ ซื้อมาโฮดดอกนี่ครับ
จะเห็นบ่ในกระเทศก็ยังได้เก็บ
พระ
จะเห็นกับฟันปลาดุกนี่ เมื่อนั้นก็ยังได้เก็บ
ไปยอฟันปลาดุกไปเลย
เบิด
ได้กินแจ็คโต้แล้วปลาดุก
เบิดในวงการยกเดียวเลย
นายอยู่
ซื้อซื้อ
หน่อลายครับ
แต่ปลาดุก
โต
ที่ผ่านที่โมยังไม่ได้กิน
ก็บิด
เบกเทื่อแล้ว
คนร้อย
เออ
จำปลาดุกยังไม่ได้กิน
เฮ้ยจะพา
บ้านภาพปลาดุกท่านได้ได้กินปลาโตน
บ่บ่กล้องกินบ่ได้
เธอนางกันจะไปบ่ได้ระวังโลด
บ่กล้องยังอะไรเมื่อคืน
แต่ว่ายังกบกินขนาดหูบก็ยังบ่ทันได้ได้
ข้าที่ตก
น้
ยินรังพุ่ม
นี่
คนร้อย
บ่ประมาณคนเลยนี่แหละประมาณนั้น บ้านตอดนี่
ซื้อปลาดุกพัน
มันนี่อ่านเอ้า
มาหอย
แต่ว่าเขามาชุบเดือนไฟปูนก็ได้
ได้ปลาดุกอยู่คำแค้นปลาดุกคอบิด ได้ไปตำฮีทยังไง ตำฮีทไปมาเป็น คอบิดแรงๆมาทุนได้ตัวหนึ่ง จงไม่ค่อยคือปลาดุกแบบพันปลาดุก
โอ้โหพอแล้วเนาะมาปลาดุกนี่โอ้ลีไรปลาดุกนี่ ตามพินอยู่หัวปินนี่ยังมา
คอบินมาดิ
โอ้เฉพาะจึงได้ซื้อพันปลาดุก
เออยังไงเองเพิ่นไหน
โอ้ อืมเพิ่นจงเองกันแล้ว
ถ้าเป็นว่าข้อมึงยังบ่ได้ซื้อนี่
พานใหญ่คอยในพานปลาดุกเด้อพานใหญ่ผมว่าหาปลาดุกท่านเห็นพอโต โอ้เจ้านางก็บ่เห็นระวังโลด
กาดา
บ่มีเลยมันหมดรุ่นแหละ
กาดา
ตกานาได้แท้มันบอก
บ่มี
เออยังบ่ได้ระวังจิวมาเด้อบาลี่
ครับบ่คือป้ายโฆษณาบอกคืออยู่
คอยว่าสิไปน้ำอยู่
นมนมดีขนาด
ไปเราจะลงทางกลางคืนเลยโอ้
เออ
ที่สุดกำลังที่นมเลย
กระตัวพี่น้อง
โอ้
มือได้มินนั่นบ่
บ่มือไป
บ่บ่บ่
แก้มชั้นตัวเลย
มึงไปทาง
อันนี้ปั้นกระปูแล้วก็ปั้นตอด อืม
เป็นแบบโหผู้ที่เต็มถ้วยผมโซนกินเหล็นนี่
เนื้อปั้นตอด
อ๋อว่า พี่ไอ้กินเราพี่ไอ้ไป
บาลี่
ห้องโซนกินเหล็นเลย
ปูทางเก่า
เต็มที่เลย
คนทางไปไปมา
เป็นยังไง
นางตั้งแต่
ปูตอนแรกบอกไหวเป็นวินเป็นเวียนมาอะไรอ่ะ
ไป
พยานกับคนอ้าว
มีแต่ว่าทำนี่แล้วเขาจะได้เมื่อกลับ
จะน้อยไป
ถึงเมื่อก่อนมาจะได้แห้ง
ไป
มา
เอาเอา
ล้างไว้ว่า
โอ้มาบาลี่
รอบนี้ให้ครบทีมงาน
มาโอ้
โอ้ยไปหาน้ำล้างมือก็ตีจะหน่อย
ฮะคนเลยคือเฮาเลยจะได้เมื่อก่อนคนเลยนี่อยากแน่ที่ทางบ้าน
จับอะไรไปจับอะไร
ฮะโอ้พันปลุกจะได้ เมื่อบ่
เมื่อกันบ่
ไปเมื่อ
ไว้จะมือ
โอ้จับมืออีกเขาจับมืออีกโอ้เอาจับมือกระจับ
เมื่อบ่
เออเอาคนเลยเดี๋ยวเฮาจะได้เมื่อก่อนคนเลยเพราะว่ามีอยากแน่เงินบาทอ่ะโอเคไป